สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราก็ออกมาท่องกรุงเทพนะฮะ ตรงที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือวัดไตรมิตรวิทยารามนะหรือเดิมก็คือวัดสามจีน วัดนี้ตั้งมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะ เดิมทีก็มี ชาวจีน3คนมาสร้างเอาไว้นะฮะตรงนี้อยู่ตรงนี้ วัด ไตรมิตรนั้นมีสิ่งที่ดีงามก็คือมีพระพุทธรูป ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเป็นทองคำมีน้ำหนักถึง 5.5 ตัน นะ อยู่ใกล้ๆกับเยาวราชหรือสามเพ็ง ซึ่งเมื่อเรา ดูพระพุทธรูปแล้วเราก็จะ ไปสามเพ็งต่อกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เรา ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะฮะ ที่สถานีหัวลำโพงนะครับผมเราไปดูกันเลยนะฮะ ตรงนี้ เราจะไปดูกัน ก่อนอื่นตอนนี้รู้สึกว่าปวด ท้องอยากไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะเราไปหาห้องน้ำเข้ากันก่อนครับค่อยไปดู พระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะฮะ เราเดินไปนะฮะ ส่วนใหญ่ในตรงนี้ที่มาก็จะมีแต่ นักท่องเที่ยวนะฮะ นักท่องเที่ยวซึ่งเป็น ชาวจีนบ้างชาวยุโรปบ้างนะหลายๆประเทศนะตอนนี้ เดี๋ยวจะ ถามเขาก่อนว่าห้องน้ำมันอยู่ตรงไหน